ตัวออกเดินทางเข้าสู่เมืองยะลา เวลา 7 นาฬิกา 7 นาที จากโฮมสเตย์
สู้ๆ
ขากลับนะครับ จากโฮมสเตย์ ตรงนี้ตรงไหน นี่เอาเก็บแจกโฮมสเตย์เลย Assalamualaikum. โอ้ วันนี้ทีมชาติไทยก็มาเว้ย โอ้โห ขากลับพกทีมชาติเว้ย โอ้
โอ้ สมัยทีมชาติเนี่ย 2 ปีที่แล้ว
โอ้โห โอ้โห Ya, kelik dah. สามชาติเลยเด้ Assalamualaikum. ธารน้ำทิพย์ มัสยิดธารน้ำทิพย์ ฮ่า มาเจอเนินลูกแรกแล้ว โอ้
Oh, tak ada muka.
ออกจากโฮมสเตย์ เจอเนินลูกแรกแล้ว รถคณะกรรมการจังหวัดยะลา
Tok Ime. Tok Ime, Tok Ime. Tok Ime. มาให้กำลังใจ
โอ้โห อยากได้เพิ่มติดต่อได้
อยากได้เพิ่ม ติดต่อทีมงานนี้เลยครับ
โอเค หมดขาลงแล้ว เข้าอุโมงค์ขากลับ หลบหน่อย หลบหน่อย Aku kalau tak pakai tu, jamu siapa umum. Kalau lupa makan lagi.
เลย เส้นชัยปารามิแต บ้านแม่ฟาง ไปก่อนเถอะ จบที่ร้านจับใบเปิดใหม่ วู้ฮู้ ไอติม ไอติม ไอติมเว้ย เข้าคิวครับ
Ceng mano dia dok ni?
Oi, tak leh, kena ceng. Nok pergi nyebok tak kok lah.
Ai, lah kulit sedap ke?
Wow, sedap.
Mak laki. Aku satu, dek.
Sedap lah tu. Sejuk sebab kering dah.
Oh, aku tahu ni.
Weh.
Dua sikat, satu sikat.
Okey, yang satu. Win dah, win dah.
Oh, panas.
Tak apalah, gigi tak sama.
Gigi tak gigi lagi.